ำดีๆนะจ๊ะเออนะคะบ้านหลังนี้ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะบ้านหลังนี้ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ขอบคุณจ้าขอบคุณนะคะขอบคุณขอบคุณเด้อขอบคุณจีจีนะคะขอบคุณจีจีขอบคุณอ่าพี่อ้ำกิตติคุณนะคะขอบใจน้องสตางค์นะคะน้องสตางค์น่ารักนะคะน้องสตางค์น่ารักนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะขอบคุณทั้ง เพื่อนพี่น้องนะคะน้องสตางค์นะเป็นเกย์แต่แต่นะ ล้อเล่นหรือเปล่าครับ <laughs> เอามันก็มีลูกล้อลูกชนลูกเล่นลูกอันนี้แหละน้องสตางค์ <coughs> เราก็ต้องอ่าไปตามน้ำสิเออเราก็ต้องเออเราก็เล่นไปเนาะเราสไตล์ของเราเนาะน้องสตางค์เนาะเออน้าเป็นเกย์แต่ว่าน้าล้อเล่น หรือเปล่าครับเออ ก็แล้วแต่ <laughs> ขอบคุณนะครับขอบคุณทั้งสิบเก้าล้านดวงใจเก้าล้านเลิฟนะครับผมขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะคะนะฮะขอบคุณจีจีนะคะขอบคุณจีจีฟันละถิ่มเด้อนะคะที่พันม่านซอยอยู่ซอยดันซอยพักนะคะนะคะขอบคุณที่หลักนะคะ ขอบคุณพี่อ้ำพี่อ้ำบอกว่าเป็นกำลังใจค่ะเป็นกำลังใจค่ะคุณพรพระขอบคุณจ้าพี่อ้ำจ๋าขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่อ้ำเด้อนะคะได้อะไรกินข้าวเย็นเนาะพี่อ้ำเนาะได้อะไรกินข้าวแรง พรพระเองก็ผัดไออันนี้ผัดพริกแกงตั้งแต่เมื่อเช้าอ่ะเนาะผัดผัดเนาะผักอ่าใช้ผักเนาะส่วนมากจะเป็นผักคะน้าที่พรพระกินเนาะฮ่าฮ่าฮ่าผมว่าน้าเป็นเกย์ฮ่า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 เออเอาสตางค์ก็รู้อยู่ว่าน้าเป็นอะไรเออเราก็เหมือนกันแหละสตางค์ <laughs> อิวนะฮะขอบคุณนะครับขอบคุณทั้งสิบเก้าล้านดวงใจสิบสองล้านเลิฟนะคะขอบใจน้องสตางค์เด้อน้องสตางค์น้องสตางค์น่ารักนะฮะน้องเป็นคนน่ารักนะฮะพูดจาดีพูดจาเพราะนะฮะอืมน้องมีสัมมาคารวะดีนะฮะ เอ่อมีคนชอบนะฮะมีคนรักนะฮะไปไหนก็ขอให้มีคนรักคนชอบคนเอ็นดูนะฮะ นะฮะขอบใจน้องสตางค์ด้วยนะฮะที่มาอ่าพูดคุยกับน้าทุกวันเนาะ <coughs> ขอบใจนะจ๊ะนะคะขอบคุณนะคะ เอฟ ซี พี่อ้ำกิตติคุณนะคะขอบคุณฟันเดอะทีมนะคะขอบคุณพลังเงียบทุกๆพลังนะคะขอบคุณจีจีนะคะขอบคุณจีจีเด้อนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณน้องทิชานะคะน้องทิชานะคะอ่า มาไม่มาก็ต้องขอบคุณไว้ก่อนเนาะเพิ่นส่งตัวแทนมานะคะเพิ่นส่งตัวแทนมากก็คือที่รักนั่นแหละ เพิ่นส่งที่รักมานะคะจากนั้นก็ขอบคุณนะคะน้องสาวลานะคะน้องสาวลานะคะทิชา หรือว่า น้องใบชานะใบชาวีนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณวันนี้ที่ห้วยพึ่งนะคะพี่เมลนะคะพี่สาวที่น่ารักนะคะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับวันนี้ที่ห้วยพึ่งด้วยเด้อพี่ๆเด้ออย่าลืมเข้าไปให้กำลังใจพี่สาวด้วยนะจ๊ะขอบคุณจ้านะคะ วันนี้วันที่สิบสี่เนาะสิบสี่กุมภา วันแห่งความรักพรพระมีความรักไหมพรพระมีความรักทุกวันนะคะรักพี่รักเพื่อนรักพี่รักน้องนะคะแล้วก็รักหลาน ความรัก มันไม่มีวันสิ้นสุดนะคะรักได้ตลอดนะคะแต่รักให้ถูก กิจจลักษณะนะคะอืมมันจะทำให้เรามีความสุขนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณพี่อ้ำนะคะพี่อ้ำบอกว่า พี่พรพระ ทานอะไรคะพี่พรได้อ่าผัดพริกแกงผัดพริกแกงผัดพริกแกงหมูนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณอ่าฟันละทิมเดอร์นะคะขอบคุณจีจีนะคะที่อยู่ด้านบนนะคะ น้องสตางค์บอกว่าน้ากิน เค เอฟ ซี ไหมครับน้ากินครับน้ากิน เค เอฟ ซี นะเวลาวันไหนวันไหนนะอยากกินนะก็ขับมอเตอร์ไซค์ไปหน้าปากซอยนะคะ บ้านน้ามี เค เอฟ ซี อยู่หน้าปากซอยเออ อยู่ปั๊มน้ำมันปตทนะฮะ หน้าบ้านมีปั๊มน้ำมันปตทด้วยนะฮะไม่ถึงประมาณ ประมาณห้าร้อยเมตรนี่แหละนะฮะประมาณห้าร้อยเมตรนะฮะ นะฮะขอบคุณนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อขอบคุณทั้งยี่สิบหกล้านดวงใจ ยี่สิบหกล้านเริ่มนะครับขอบคุณเด้อขอบคุณจีจีขอบคุณฟันแล้วทีมนะฮะขอบคุณ เอฟ ซี พี่อ้ำกิติคุณนะฮะก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับพี่อ้ำกิติคุณด้วยนะครับหนึ่ง